ทักทายนะคะ สวัสดีอากาศตอนเย็นๆนะคะ วันนี้มีอากาศมีลมนะคะข้างนอก ลมแรงมากเลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ วันนี้ลมแรงมากเลยค่ะ แต่อากาศก็ อ่ากำลังเย็นพอดีนะคะ ดอกไม้ก็สดชื่นวันนี้ค่ะ วันนี้สดชื่นนะคะ ดอกไม้ วันนี้ก็ วันนี้เราก็มีนั่ง อ่า สับปะรด หวานๆฉ่ำๆนะคะ อือหือ อร่อยมากเลย อือหือ หวานเจี๊ยบเลยค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ ก็ นั่ง ทานสับปะรด หลังบ้าน ชมดอกไม้สวยๆ กับบรรยากาศ ข้างนอกนะคะ ท้องฟ้าสว่างมากเลยค่ะวันนี้ เห็นไหมคะ กับ ดอกไม้สวยๆ นั่งข้างนอกนะคะ เพราะว่าเราก็อยู่ข้างในมา เอ่อ ทั้งวันแล้วค่ะ แล้วก็ นั่ง กินผลไม้ กินสับปะรด นั่งชมวิวข้างนอกนะคะ เด็กๆไปไหนหมดแล้ว เด็กๆอ่ะ เด็กๆนอนแล้วนะคะ น้องเป็ดน้องห่าน วันนี้ให้ข้าวไปแล้วนะคะ วันนี้หุงข้าวเผื่อด้วย ท้องฟ้าสวยไหมคะ บรรยากาศกำลัง โอ้โห แดดอ่อนจ้ามากเลยค่ะ ตอนนี้ก็ประมาณจะสองทุ่มกว่านะคะ สองทุ่มดูตะตะวันยัง นั่นเลยค่ะ เห็นไหมคะ ฟังเสียงนก ดู ดอกไม้สวยๆกับ สายลมพัด ดูแลมันอ่อนช้อยสวยงามมากเลยค่ะ เห็นไหมคะ เนี่ย มีเสียงนกด้วยนะคะ มีเสียงนกด้วย ฟังเสียงนกไปด้วย ชมดอกไม้สวยๆของ ของเรานะคะ เนี่ย มีความสุขมากๆเลยที่ ได้จะ มีจุดตรงนี้ อ่า ตรงนู้นก็เป็นในในบ้านนะคะ อ่ะ เป็นในบ้านเห็นไหมคะ ดอกไม้สวยๆเช่นกันนะคะ นี่ นี่คนชอบดอกไม้นะคะ ดอกสีขาวเนี่ย โอ้โห บานไม่มีที่จะนั่นแล้วนะคะ สวยมาก เห็นไหมคะ สวยมากเลยค่ะ ดอกไม้สีขาว เป็นสีที่สะอาด เห็นไหมคะ สะอาดงามตามากเลยค่ะ สวยมาก ลมแรงนะคะ ลมแรงนะคะ ข้างนอก แต่ว่าเราก็นั่ง จิบจิบ สับปะรด หวานหวาน ชมดอกไม้สวยๆ เห็นไหมคะ กับบรรยากาศข้างนอก มีไอลมเข้ามาในบ้านข้างหลังบ้านนะคะ กับดอกไม้สวยๆ ก็ประมาณนี้ สีสวยมากเลยค่ะ สีชมพูอมส้มหรือว่าอะไรนะคะ สวยมากเลย ปีหน้าจะลงลงแบบนี้หมดเลยนะคะ ปีหน้าเนี่ยจะลงทุกสีมีสีขาว สีเหลือง สีม่วง สีแดง ปีหน้าจะลง อดอกไม้โซนนี้หลังบ้านให้หมดเลยนะคะ จะไม่เอาดอกไม้แบบอื่นมาลง จะลงแบบนี้ให้หมดเลยค่ะ ทั้งใน ข้างล่างแล้วก็ข้างบนเห็นไหมคะ ดูความสวยงาม เห็นไหมคะ เนี่ย สีแดงสวยอลามมากเลยเห็นไหมคะ ดอกเยอะมาก เป็นดอกไม้ที่ทนที่สุด ดอกทนนะคะ ถ้าเขาไม่มีฝน แต่ถ้ามีฝนมันก็อีกแบบหนึ่งนะคะ ต้องเข้าใจนะคะ คือ ดอกไม้ทุกชนิด เปียกฝนมันก็ต้องเป็นธรรมดา ก็เหมือน เรานั่นนะคะ ถ้าเราโดนเปียกฝนมันก็มีความชื้น มีความแฉะ มันก็ไม่ค่อยสดชื่น เห็นไหมคะ อ๋อ มีลมนะคะ มีลมข้างนอก ลมเย็นสบายมากเลยค่ะ ข้างในรู้สึกว่าจะร้อนนะคะ ถึงได้ออกมานั่ง ชมวิว ฟังเสียงนก ดูดอกไม้ ดูลมพัดโปรยโปรย ช่างมีความสุขเหลือเกิน มีนกบินเห็นไหมคะ นกบินสวยด้วย เห็นไหมคะ นี่ก็ เป็นบรรยากาศอีก วันหนึ่งที่ มีคล้ายๆกับว่า พายุฝนจะเข้านะคะ แต่ว่าเราก็โอเค ดูแลสุขภาพอยู่ตลอดเวลา ลมแรงมากเลย โอ้เห็นไหมคะ ดูสังเกตได้ที่ อ่าดอกไม้ เราจะเห็นว่าอากาศเนี่ย ลมนี่แรงนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะคะเนี่ยดูจุดนี้นะคะ เนี่ย ลมแรงมากเลย ขนาดอยู่ในกระถางนะคะเขายัง กระปริ้วกระโปรเลยนะคะ เนี่ย ก็ ไม่มีอะไรมากก็ ง่ายๆค่ะ นั่งชมดอกไม้สวยๆ นั่งชิมสับปะรด หวานฉ่ำ ความหวานความหอมของสับปะรดเนี่ยสดๆเลยนะคะเพื่อนๆ พูดมาแล้วน้ำลายไหล อืม หวานมากค่ะ หวานมาก